กระบวนการ autophagy นะครับที่เล่าให้ฟังไปเมื่อวานนี้นะครับที่มันเป็นการกลืนกินเซลล์ของตัวเองนะครับในการจัดการกับเซลล์ที่มีปัญหาเซลล์ที่มันควรจะตายให้มันตายไปนะครับนะกระบวนการนี้นะครับมันจะช่วยทำให้ป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคทางสมองนะพาร์กินสันอัลไซเมอร์ป้องกันให้การเกิดโรคทางเมตาบอลิซึมนะครับเรื่องเบาหวานนะครับแล้วก็ช่วยทำให้มีอายุยืนยาวได้นะครับไปกระตุ้นยีนที่ชื่อว่า FOXO ยีนขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทีนี้ทำยังไงนะครับถึงจะสามารถเพิ่มกระบวนการ autophagy นี้ขึ้นมาได้นะครับวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับใครที่ออกกำลังกายประจำนะครับร่างกายในช่วงออกกำลังกายมันขาดแคลอรี่เนี่ยมันก็จะกระตุ้น autophagy นี้ขึ้นมานะครับอันที่2นะครับคือการ จำกัดหรือควบคุมปริมาณทานอาหารไม่ให้เยอะเกินไปหรือที่เรียกว่า caloric restriction นะครับร่วมกับการทำ intermittent fasting หรือว่า IF นะครับโดยที่ IF ที่มันจะเริ่มกระตุ้นกระบวนการ autophagy เนี่ยต้อง 18 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็สูงสุดขึ้นไปถึง 24 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมงซึ่งก็ ยากเหมือนกันที่จะสามารถทำพวกนี้ได้นะครับ นะแต่ว่ามันมีสารบางตัวนะครับที่สามารถที่จะช่วยกระตุ้นกระบวนการ autophagy ได้นะครับอย่างเช่นสารสกัดจากชาเขียวนะครับ EGCG นะครับสารสกัดจากเปลือกองุ่นนะครับ resveratrol นะครับหรือว่าสาร NMN นะครับที่จะไปเพิ่มระดับ NAD+ ในร่างกายนะครับถ้าใครอยากสุขภาพดีอย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็ลองดูว่าสารอาหารพวกนี้จะเสริมเข้าไปได้นะครับ